ถ้ากับเครื่องมือในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันมีหรือเปล่าที่จะช่วยบริหารความเสี่ยงช่วยปิดความเสี่ยงแบบที่คุณคริสใช้ได้กับตลาดอเมริกา
อืม ทุกวันนี้เรามีกองทุนนะครับนักลงทุนหุ้นไทยเนี่ยสามารถปิดความเสี่ยงทางดัชนีได้แล้ว ถ้ายกตัวอย่าง Liberation Day วันที่มันร่วงแรงๆอ่ะลบ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมานั่งเอ๊ะเลือกดีกว่าว่าจะขายหุ้นตัวไหนตัวไหนดีไม่ดีคือสมมติเราถือหุ้นจะสี่ตัวห้าตัวอย่างเงี้ยผมว่าเราบอกไม่ได้หรอกว่าเราอยากจะขายตัวไหนเพื่อลดความเสี่ยงให้มาศึกษา
ค่ะ
fundamental ที่เกิดขึ้นนะเวลานั้นน่ะมันไม่ทัน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ในนักลงทุนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาเลือกที่จะ hedge ด้วยดัชนีไปก่อนเพราะว่า คือพอเราเห็นความผันผวนของตลาดไทยสูงนี่นะครับผมเลยอยากจะชวนนักลงทุนไทยมา มาแชร์วิธีคิดใหม่ครับพี่ตาคือก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่า เฮ้ย การกระจายความเสี่ยงเนี่ยคือต้องการเอาจะเคยได้ยินแต่ diversification ถือหุ้นให้มากขึ้นหลายๆตัวนะครับแต่ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างกีตาร์บอกอย่างเงี้ยคือวันนี้เรา diversify ไปเนี่ย อาจจะถือหุ้นสิบตัวก็ได้แต่ถ้าหุ้นสิบตัวนี้อยู่ในไทยเนี่ยครับสมมติ มันอาจจะมีโอกาสได้ร่วงทั้งพอร์ตก็เป็นไปได้ใช่ไหมพี่ตาถ้าอย่างนั้น
ใช่ แล้วก็คือมันมีจุดที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะคะ
อืม
คือถ้า เอ่อเราอาจจะกระจายเยอะมากก็จริงนะคะแต่ว่าเราไม่มีหุ้นที่เป็นหุ้นที่เป็นตัว
อืม
lead ดัชนีอย่าง Delta
อืม
เอ โอ ที หรือการบินไทยในบางช่วงเนี่ย
จะลบมากกว่าสิบอีก
เราก็อาจจะลบหนักกว่านั้นอีกนะคะ
โอเค
คือบรรดานักวิเคราะห์ก็บอกว่าคือถ้าตัด Delta ออกไปเนี่ย
อืม
เราก็จะลบมากกว่านี้อีกร้อยจุด
โอเค
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยดังนั้นอย่างที่คุณคริสบอกนะคะ คือนอกจากจะ diversify แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องไปมีการกระจายให้ถูกตัวด้วยนะคะ
อืม
หรือกระทั่ง diversify ไปแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ไป มีตัวที่เป็น Delta หรือว่าตัว lead ตลาดในตะกร้าเลยเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่รอดอยู่ดีนะ
แสดงว่าจริงปีนี้กีตาร์บอกว่าถ้าเราถือหุ้นไม่ถูกตัวเนี่ยอ่าถ้าเกิดเราไม่นับพวกเดลต้าหรือตัวที่ top perform เนี่ยปีนี้จริงเซ็ตอาจจะหลุดถือว่าหลุดร้อยแล้วสิอ่าหลุดพันแล้วสิครับถ้าอย่างนั้น
ก็สิ่งเสี่ยงนะคะ เพราะว่าคือสำหรับบางช่วงก็ต้องถือว่าใช่นะ
อืม
เพราะอย่างเช่นบางช่วงที่เล่าให้ฟังว่าเราลงไปโลสักประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ
ครับ
จุด หรือว่าคือจุดปิดของวันที่
อืม
หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ คือถ้า
ครับ
ไม่มีเดลต้าเนี่ยมันก็คือเท่ากับเราหลุดเราหลุดพันไปแล้วเนาะ
ครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากมาชวนคิดเลยเรื่องของการ การกระจายความเสี่ยงการป้องกันความเสี่ยงเพราะอย่างที่เราคุยมาหลาย episode อะจริงๆแล้วผมเป็นมีประสบการณ์ทำงานทางด้านการป้องกันความเสี่ยงมาเยอะนะครับอันนี้ <laughs> ก็เลยแชร์มาแล้วใน episode ก่อนแต่ว่า
มีเครื่องมืออะไรป้องกันความเสี่ยงระดับนี้ได้ไหมคะ
มีครับกีตาร์มีต้องบอกว่ามีแต่ว่าผมผมอยากจะแยกเป็นมิติก่อนคือ
ค่ะ
มิติที่เราคุ้นชินของการกระจายความเสี่ยงในการถือหุ้นหลายตัวเนี่ยอันนั้นมันคือคือเรียกว่ากระจายเนอะในมิติว่าแบบเราทำหลายธุรกิจเราไม่ได้ depend on ธุรกิจธุรกิจเดียวแต่ถ้าทุกๆมิติที่คุณกระจายออกไปเนี่ยมันยังอยู่ในประเทศประเทศเดียวอะแปลว่าคุณยังมีความเสี่ยงของ market หรือว่า country risk ของตรงนั้นอยู่ซึ่งอย่างที่กีตาร์บอกเลยทุกเหตุการณ์ที่กีตาร์เล่ามาเนี่ย เหตุการณ์ของ น้ำท่วมนะครับเหตุการณ์ของการคลิปเสียงหรือการยุบสภาเนี่ยเหตุการณ์ที่เป็นลบทั้งหมดนั้นน่ะจริงๆกระทบกับแค่ประเทศไทยอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับต่างชาติเมื่อกี้กีตาร์เล่าแล้วว่าญี่ปุ่นบวกเวียดนามบวกตลาดโลกก็บวกใช่ไหมครับอันนี้กลายเป็นว่าถ้าเรากระจายความเสี่ยงแต่เรากระจายอยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยจริงๆแล้วคุณไม่ได้ปิดความเสี่ยงคุณปิดแค่มิติเดียวคือปิดในมุมของธุรกิจใช่ไหมครับแต่ว่าคุณไม่ได้ปิดในแง่ของของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นกระจายความเสี่ยงแรกเลยก็แนะนำว่าทุกคนควรจะกระจายความเสี่ยงไปลงทุนนอกประเทศด้วยนะครับมีหลายประเทศนะครับอันนี้คือกระจายในมุมหนึ่งนะครับสองคือเราพูดถึงเรื่องการ
ค่ะ
การลดความเสี่ยงในมุมของมิติของเวลาแล้วว่าเครื่องมือ option ที่เราพูดถึงกันเนี่ยคือการไม่ได้ปล่อยให้ว่าเฮ้ยเรา เอ ไอ bubble หรือเปล่าเรามานั่งรอเฉยๆใช่ไหมทุกวันที่ผ่านไปที่ bubble ไม่แตกอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสที่คุณเสียไปเนอะเพราะฉะนั้นวิธีในการบริหารความเสี่ยงด้านเวลาเนี่ยคือการนำตัว option ระยะยาวมาใช้คือการขายประกันก็ได้นะครับทำให้ถ้าตลาด ที่เรา กังวลว่าเป็น bubble มันไม่แตกเนี่ยคุณก็ยังสะสมยิวเข้ามาได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเรา พูดถึงสองมิติไปละการกระจายความเสี่ยงนะครับกับการบริหารความเสี่ยงด้านมิติเวลาอีกมิติหนึ่งที่ผมอยากจะมา พูดให้ฟังในวันนี้เนี่ยคือการ ลดความเสี่ยง เชิงโครงสร้างเกี่ยวกับ macro และกันเชิงโครงสร้างนะครับก็อย่างที่บอกคือส่วนตัวเนี่ยกีตาร์ผมถือหุ้นไม่กี่ตัว หลักๆก็ Tesla แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมมีมุมมองที่ มั่นค่อนข้างมั่นใจส่วนตัวนะครับกับเทคโนโลยีของ Tesla ในอนาคตที่เขากำลัง พัฒนาไปเรื่อยๆ By the way เมื่อวานนี้ <coughs> ที่ออสตินเท็กซัสนะครับ Tesla เพิ่งปล่อยรถ Robotaxi เนี่ยออกมาวิ่งที่ถนนโดยไม่มีคนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆแล้วนะครับจริงๆเมื่อวานเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตอนนี้ Tesla เขากล้าที่จะออกมาทดสอบนี้มากขึ้นแล้วนะครับก็ในเมื่อผม มั่นใจกับ Tesla อย่างที่เราคุยไปหลาย episode เนี่ยความเสี่ยงผมคืออะไรความเสี่ยงมันคือประเทศสหรัฐนี่แหละที่จะ อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างกีตาร์ว่าการเมืองภายในเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เป็นเชิงโครงสร้างของอเมริกาเองเป็นความเสี่ยงของผมนะครับ หรือความเสี่ยงผมอย่างหนึ่งก็คือความเสี่ยงของ โลกใช่ไหมครับว่าโลกจะเกิดลบที่กีตาร์บอกตอนต้นรายการว่าจะมีความเสี่ยงของ แยกขั้วหรือต่างๆหรือเปล่าใช่ไหมครับ ผมจะปิดความเสี่ยงนี้ในเมื่อผมมั่นใจในบริษัทที่ผมถือมากนะครับ ผมไม่อยากจะกระจายความเสี่ยงไปบริษัทอื่นเพราะผมไม่ได้มั่นใจ ของเขาเท่าผมก็เลยอาจจะมาทำการ short Index ก็ได้ในที่นี้คือ short เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับหรือว่า short เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ที่กีตาร์บอกก็คือเป็นการปิดความเสี่ยงว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีในสหรัฐ หรือในโลกเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยมันควรจะ ดัชนีควรจะร่วงลงมาใช่ไหมครับถ้าถึงเวลานั้นผม short ไว้เนี่ย ผมก็สามารถนำเงินนะครับที่ผมได้กำไรจากการ short เนี่ย ก็เข้ามาซื้อหุ้นถัวเป็นปิด position แล้วก็มาซื้อหุ้น Tesla เพิ่มก็ได้ในต้นทุนที่ต่ำลงนะครับมันอาจจะไม่เป็นการ ป้องกันความเสี่ยงของ Tesla ราคาขึ้นลงโดยตรง เพราะ Tesla อาจจะลงน้อยกว่าหรือลงมากกว่าก็ได้นั้นแล้วแต่สถานการณ์ใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นการ ปิดความเสี่ยงอีกมิติหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้อง กระจายไปถือหุ้นหลายตัว เรายังสามารถถือหุ้นน้อยตัวลงได้ แต่ว่าปิดความเสี่ยงในแง่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้หรือเปล่า จะเกิดอะไรขึ้นกับในภาพ macro ของโลกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือกลยุทธ์จริงที่ผมใช้กับทาง หุ้นอเมริกาครับ
แล้วคือ อันนั้นคือกับหุ้นอเมริกานะคะ คือถ้ากับเครื่องมือในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันมีหรือเปล่าที่จะช่วยบริหารความเสี่ยง
อืม
ช่วยปิดความเสี่ยงแบบที่คุณคริสใช้ได้กับตลาดอเมริกา
ในประเทศไทยก็มีนะครับทุกวันนี้เรามีกองทุนนะครับ ให้ทุกหลายๆคนนักลงทุนหุ้นไทยเนี่ยสามารถปิดความเสี่ยงทางดัชนีได้แล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยความยากนักลงทุนไทยคือบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะเขา เราพูดหลายมิติเนอะจากถือหุ้นสิบตัวเนี่ยเขาบอกอาจจะไม่ชอบทั้งสิบตัวเลยเพราะธุรกิจสมัยนี้มันหาดีๆยากอย่างที่ต้าว่าละใช่ไหมครับแล้วก็ คนอยากจะถือแค่ winner จริงๆเนี่ยเขาจะเหลือหุ้นแค่สี่ตัวแต่เขากังวลว่าพอลดจากสิบมาเหลือสี่เนี่ยความเสี่ยงเขามากไปหรือเปล่าเขาก็เลยต้องอาจจะมา short ดัชนี Set Index Future อย่างเงี้ยเข้ามาปิดความเสี่ยงของพอร์ตเขาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าความยากของการ short future เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีการวาง margin ที่สูงใช้ต้นทุนที่สูงเยอะนะครับเพราะ contract หนึ่งที่มัน movement เนี่ย เวลามันสวิงโดยเฉพาะยิ่งตลาดผันผวนเนี่ยคุณยิ่งต้องวาง margin เยอะนะครับซึ่งในวันนี้นักลงทุนไทยสามารถใช้ แอล แอนด์ ไอ นะครับหรือว่า Leverage and Inverse อี ที เอฟ เนี่ยเข้ามา ปิดความเสี่ยงตรงนี้ได้ผมยกตัวอย่างกีตาร์พูดก็คือว่า คุณจะถือหุ้นแค่สี่ตัวใช่ไหมครับแต่ว่า คุณก็ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีเงินสดเหลืออยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณก็สามารถไปซื้อกองทุน inverse ตรงนี้ได้นะครับถ้าวันไหนถ้าคุณมันจะมีสอง สองแบบนะครับกองทุนตัวหนึ่งเนี่ยคือ ไม่ได้ leverage นะครับก็คือถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกีตาร์ก็จะได้ผลตอบแทนจากกองทุนนี้นะครับผลตอบแทนมันจะกลายว่าถ้าตลาดลงคุณได้ผลตอบแทนถ้าตลาดวิ่งขึ้นคุณอาจจะขาดทุนจากการลงทุนกองทุนนี้แต่ว่าถ้ามันประสานกับหุ้นอีกสี่ตัวที่กีตาร์ถือเมื่อกี้เนี่ยมันคือเป็นการปิดความเสี่ยง
ค่ะ
ในมิติหนึ่งไปพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เรามีทางเลือกสองทางที่เราจะ hedge port ด้วยกองทุน แอล แอนด์ ไอ เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือ นำเงินส่วนหนึ่งมาปิดความเสี่ยงได้โดยตรงนะครับแต่ถ้ากีตาร์บอกว่าจำนวนที่ผมถือเป็นหุ้นสี่ตัวเนี้ยที่ผมไม่อยากขายออกเนี่ย มัน คือ ใช้ capital ของกีตาร์ไปค่อนข้างเยอะละส่วนที่กีตาร์เหลือไว้ hedge เนี่ยมันส่วนน้อยแต่กีตาร์รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยรู้สึกว่าช่วงนี้ตลาดอาจจะร่วงแรงได้ใช่ไหมครับด้วยเงินส่วนน้อยเนี่ยกีตาร์ก็อาจจะนำไปซื้ออีกกองหนึ่งที่เขาเรียกว่า leverage inverse สองเท่าที่ประเทศไทยตอนนี้มีก็คือว่า ด้วยสัดส่วนเงินก้อนหนึ่งเนี่ยถ้าไปซื้อกองทุนเนี่ย เวลาขาลงอะครับกีตาร์จะได้ผลตอบแทน มากกว่าดัชนีสองเท่าอย่างเช่นถ้าเซ็ตร่วง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกองทุนตัวนี้ก็จะให้ผลตอบแทนกีตาร์ บวกสองนะครับ ถ้าเซ็ตร่วงลบสองนะครับ ก็จะให้ผลตอบแทนบวกสี่ เมื่อกี้กีตาร์ยกตัวอย่างในวันที่เกิด Liberation Day เซ็ตเคยร่วง หกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับวันเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเช่นถ้าเป็นวันนั้นเนี่ยถ้าเราเรา อยากจะ hedge ไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะเข้าวันเนี่ยเราซื้อกองทุนเนี่ยปุ๊บ ถ้าซื้อแบบไม่ leverage นะครับหนึ่งต่อหนึ่งเท่าเนี่ยอ่ะเซ็ตร่วงลบหกเปอร์เซ็นต์กีตาร์ก็จะได้เงินอ่าหกเปอร์เซ็นต์จากกองทุนเนี่ย return มานะครับสามารถขายออกได้แล้วก็นำมานำเงินสดมาซื้อหุ้นเพิ่มอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าลงแบบ leverage นะครับคูณสองวันนั้นก็ได้ผลตอบแทนบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยากให้ทุกคนมองว่าตรงนี้มันเป็นผลตอบแทนที่อยากจะ ทำกำไรเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถนำมาใช้ hedge port ได้จริงๆนะครับก็คือคนส่วนใหญ่ถือหุ้นไทยอยู่อย่างนี้นะครับก็มีเงินส่วนเหลือเนี่ยมันแทนที่จะถือ cash เฉยๆกีตาร์เพราะว่าวันนี้ด้วยความผันผวนอย่างที่กีตาร์ว่าเนี่ย หุ้นรำโลก หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ cash ที่คุณถือเนี่ย มันแทบจะช่วยพอร์ตคุณ เขาเรียกอะไรปิดความเสี่ยงได้น้อยมากนะครับเรียกว่าอย่างนั้นละกันการถือเงินสดทุกวันเนี่ยแต่การที่คุณเอาเงินสดตรงนี้ไปซื้อหุ้น inverse แทนเนี่ย
ค่ะ
มันปิดความเสี่ยง ได้มากกว่านะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับคือ ถ้ากีตาร์อาจจะรู้คือถ้าเกิดว่าเราถือพอร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราถือเงินสดส่วนหนึ่งนะครับหุ้นร่วงนะครับลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากแค่การถือเงินสดเนี่ยกีตาร์อาจจะ ถ้าเงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ติดลบไป ศูนย์จุดเก้า ถูกไหมครับ แต่ถ้ากีตาร์เอาเงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะไปซื้อหุ้น inverse เนี่ยกีตาร์พอร์ตอาจจะลบ เรียกว่าอะไรคือ ได้กลับมาอีกบวกจุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผลลบก็จะเป็นแค่ลบ ศูนย์จุดแปด หรือถ้ากีตาร์ ซื้อที่มันเป็น inverse สองเท่าเนี่ยกีตาร์ได้คืนมาสองเท่าก็อาจจะว่าพอร์ตจะลบแค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับการที่มา hedge ตรงนี้ไว้เยอะเนี่ยจะทำให้วันนี้กีตาร์บอกว่าพอร์ตหุ้นไทยที่ ปีนี้ติดลบสิบนะครับก็อาจจะลดความเสี่ยงคุณเหลือลบแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้จากการใช้กองทุน inverse ตรงนี้นะครับแต่ในทางกลับกันเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าปีนี้เซ็ตบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณใช้กองทุนนี้ hedge เนี่ยผลตอบแทนของคุณเนี่ยก็อาจจะ ลดลงมาเหลือ บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ บวก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าคุณ leverage หรือไม่นะครับอันนี้มันเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนและกองทุนระดับโลกเนี่ยเขาใช้ตลอดเวลาเพื่อเข้ามา
ค่ะ
hedge port
ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการจบปัญหาตรงที่มีคนอาจจะบอกว่าคือถ้าเซ็ตไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ทำอะไรไม่ได้ หมายถึงว่าคือจริงๆ คือนอกจากปิดความเสี่ยงมันก็เป็นตัวที่สร้างกำไรได้ด้วยถูกไหมคะ
อืม
คือนอกจาก ความสามารถในการปิดความเสี่ยง
ครับ
ในเชิงของการขาดทุนแล้วเนี่ย คือถ้าเรามองว่าเซ็ตจะลงนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเสี่ยงถึงขั้นไป เทรด ที เฟกซ์ เพราะบางท่านก็อาจจะไม่เชี่ยวชาญในการที่
อ่า ครับ
จะไปเทรดในตลาด derivatives คือก็มาซื้อตัว อี ที เอฟ กองนี้แทน ก็จะช่วย
ได้เลยเหมือนกันได้เลยเหมือนกัน
ก็จะช่วยได้ คือเราก็ยังถือหุ้นของเราอยู่
ใช่
เราไม่อยากขายหุ้นน่ะ
อืม
แต่ว่าคือเราก็ใจไม่ถึงพอ หรือบางทีเราก็อาจจะไม่เชี่ยวชาญขนาดว่าไปเทรดที
อืม
เฟกซ์ คือตัว อี ที เอฟ ตัวเนี้ยก็จะช่วยได้ ถ้าเรามองลง
ใช่เลย
มองเซ็ตลง
ใช่ กีตาร์พูด point นี้สำคัญมากว่าเราไม่อยากขายหุ้นตัวนี้เราเลยมา hedge ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้ายกตัวอย่าง Liberation Day วันที่มันร่วงแรงๆอ่ะลบ หกเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยคือ ถ้าคุณมานั่ง เอ๊ะ เลือกดีกว่าว่าจะขายหุ้นตัวไหน ตัวไหนดีไม่ดี คือสมมติเราถือหุ้นจะ สี่ ตัว ห้า ตัวอย่างเงี้ย ผมว่าเราบอกไม่ได้หรอกว่า
ค่ะ
เราอยากจะขายตัวไหนเพื่อลดความเสี่ยงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ให้มาศึกษา fundamental ที่เกิดขึ้นนะเวลานั้นน่ะมันไม่ทันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ในนักลงทุนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาเลือกที่จะ hedge ด้วยดัชนีไว้ก่อน เพราะว่ามันเกิดข่าวปุ๊บ เฮ้ยทรงไม่ดีละ hedge ด้วยการเข้าดัชนีไว้ก่อนนะครับ แล้วพอเหตุการณ์มันเริ่มคลี่คลายที่เมื่อกี้กีตาร์เล่าเลยว่าพอไป สองสาม วัน fundamental มันเริ่มชัดเจนขึ้น วันนั้นคุณค่อยมาเลือกได้ว่าเออด้วยสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆใน ห้า ตัว หก ตัวที่ผมถือเนี่ยผมอยากจะลดความเสี่ยงตัวนี้มากกว่ากีตาร์ก็ค่อยมาขายหุ้นตัวนั้นออกในวันหลัง และก็ไป unwind หรือว่าถอนเงินออกจากกองทุน แอล เอ็น ไอ ตรงนั้นก็ได้ทีหลัง อันนี้มันคือเพิ่มเวลาในการเลือกหุ้นที่เอาเข้าออกจากพอร์ตจริงๆ เพราะไม่งั้นถ้าวันนั้นเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บ แล้วกีตาร์บอกว่าเอออยากจะ balance พอร์ตเนี่ยอยากให้สัดส่วนหุ้น หก ตัวเนี่ยมันเท่ากันเนี่ย จะไปนั่งขาย หก ตัวเวลาให้มันเท่ากันอ่ะมันมันทำไม่ทันนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม แอล เอ็น ไอ อี ที เอฟ เนี่ยถึงช่วยพอร์ตคุณได้อย่าง real time เลยนะครับ แล้วก็ L การที่มันเป็น อี ที เอฟ ครับกีตาร์มันไม่ใช่กองทุน ที่ปิดรายวันนะครับกีตาร์ซื้อได้ real time เลย มันวิ่งขึ้นลงระหว่างวันตาม หรือตรงข้ามกับเซ็ต
ซึ่งก็ในทางฝั่งบวกก็เหมือนกันใช่ไหมคะ คือเราอาจจะรู้สึกว่าตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยไปไหนเลย แต่ว่าคือมันก็มีช่วงที่หุ้นไทยขึ้นนะ
อืม
มันมีช่วงที่เราลงไปพันห้าสิบจุดนะ
อ่า
อย่างที่เราให้ฟังใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็มีจังหวะที่ดีดขึ้นมาตรงระดับพันสามร้อยก็มีแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่สูง
อืม
แต่ถ้าเราไปซื้อฝั่งที่เป็นตัว
อ่า
เอ่อ อี ที เอฟ ที่เป็นฝั่ง leverage ใช่ไหมคะคือการบวกเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เบิ้ลได้เป็นเท่าตัวเหมือนกันโดยที่เราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงในตลาด
ใช่ อืมครับ
ที เฟกซ์ อีกเหมือนกัน
ใช่ขาขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับตัว
ค่ะ
แอล เอ็น ไอ อี ที เอฟ เนี่ยแต่ที่กีตาร์บอกแต่ว่าต้องมาจังหวะที่เรามั่นใจเท่านั้นนะว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะขาขึ้นแล้ว
ค่ะ คือเทรนด์เราต้องมั่นใจเทรนด์ค่อนข้างชัดถูกไหมในการที่จะไปไปซื้อตัว
อืม ครับ
อี ที เอฟ ตัวนี้
ใช่ครับตัว ตัวที่เป็นสองเท่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
คือขาลงอาจจะเป็นการ hedge อันนี้คุณอาจจะไม่ต้องมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่า
ค่ะ
net ออกมาแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ซื้อในสัดส่วนที่เยอะเนี่ย ขาลงเนี่ยยังไงมัน hedge port คุณนะครับแต่ว่าขาขึ้นเนี่ยต้อง
อื มอืมอืมอืม
ต้องมั่นใจหน่อยต้องคิดหนักหน่อยถ้าคุณจะ
ค่ะ
leverage เพราะว่าอะไรเพราะว่าในที่กีตาร์บอกเลยถ้าเซ็ตบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กองทุนนี้ก็จะบวกสอง
ค่ะ
ถ้าเซ็ตบวกสองกองทุนนี้บวกสี่นะครับแต่ในขากลับกันถ้าเกิดว่ามันเกิดเป็นลบล่ะใช่ไหมครับกองทุนนี้ถ้าเกิดเซ็ตลบหนึ่งก็อาจจะผลตอบแทนก็จะเป็นลบสองหรือถ้าเซ็ตลบสองกองทุนนี้ก็จะลบสี่แล้วถ้าเกิดเราเป็นมั่นใจใน
ค่ะ ค่ะ
Liberation Day ว่าตลาดหุ้นไทยจะเด้งแต่ว่าเกิดลบหกเนี่ยจริงๆวันนั้นวันเดียวคือลบ
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ต้องระมัดระวังแต่ถามว่ามันเป็นเครื่องมือในการที่จะเพิ่ม gearing ให้นักลงทุนที่อาจจะยัง มีเงินสดเหลือน้อยแต่ว่าอยากจะ participate กับ upside ของตลาดแน่นอนเป็นเครื่องมือที่ดีมากก็เลยเป็นโอกาสที่ดีครับกีตาร์ที่วันนี้เราเลยมีกองทุน
อืม
leverage นะครับ
ค่ะ
ทั้งขาขึ้นและขาลงสองเท่า
ค่ะ
ใน ตลาดหุ้นไทยให้นักลงทุนได้มาเลือกใช้เลยจะ hedge หรือว่าจะเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ในขาลงก็มีตัว
ค่ะ
hedge ที่เป็น inverse เนี่ยหนึ่งเท่าเหมือนกันนะครับ ชื่อตามที่เราขึ้นให้เห็นเลยตรงนี้
ค่ะ นี่นะคะที่เราขึ้นให้นะคะ สอง เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ไอ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง ไอ ศูนย์ หนึ่ง นะคะก็ไปดูชื่อเต็มๆได้นะคะ
ใช่
ที่เรา
ครับ
ขึ้นให้ดูในหน้าจอนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ซื้อขายง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
ผ่านบัญชีหุ้นปกติ คุณไม่ต้องเปิดบัญชีที
อืม
เฟกซ์ ไม่ต้องวาง margin ไม่ต้องกังวลกับวันหมดอายุนะคะแต่ว่าอาจจะต้องรู้แล้วก็ระมัดระวังความเสี่ยงบางอย่าง
อืม
ทั้ง market risk liquidity risk นะคะ counterparty risk แล้วก็ compounding effect risk นะคะ ที่เป็นส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคะ
อืม
ก็เป็นเครื่องมือดีๆ ในฝั่งของ แอล แอนด์ ไอ อี ทีเอฟ
ครับ
นะคะ ทีนี้นอกจากตัวนี้เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วก็เบสิก เพราะว่าในต่างประเทศก็เข้าใจว่ามีซื้อขายแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะคะ กีตาร์เห็นข้อมูลว่าในฮ่องกงก็ฮอตมาก
ใช่
ในเกาหลีใต้ก็ฮอตมากเหมือนกัน เพราะว่านักลงทุนทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะระมัดระวังนะคะคือถ้าเขาไม่ชัวร์จริงเนี่ยเขาไม่เข้าไปในตลาด
อืม
ที เฟกซ์ หรือว่าไม่ได้เข้าไปในตลาดที่เป็น derivatives เขาก็ใช้ตัว
อืม
อี ที เอฟ นี่แหละ
ครับ ผมมองว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่ายังไม่ยังไม่ได้เขาไม่ได้ professional ขนาดนั้นกีตาร์ตัวนี้ใช้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทุกทุนที่เรานำเข้าไปมันวัดไซส์ง่ายว่าเอ๊ะหนึ่งบาทก็คือได้ผลตอบแทนเท่าไหร่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวฟิวเจอร์มันจะวัดยากเพราะมันมี
ค่ะ
contract size แล้วก็มี movement ที่มันเป็น margin อะไรอย่างนี้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคำนวณไม่ดี เราอาจจะ
ค่ะ
over hedge ไปหรือว่า hedge มากเกินไปก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่า under hedge ไปนะครับ แต่อันเนี้ยมันคือบาทต่อบาทเลยนะครับ อืมนะครับ
ค่ะ แต่คือถ้า professional ขึ้นมาก็มีเครื่องมือในตลาด ที เฟกซ์ ให้ได้ใช้ใช่ไหมคะ คือคุณคริสอะแชร์ให้เราฟังบ่อยเรื่องของการใช้
อืม
option นะคะ คุณคริสใช้
ครับ
option ในการลงทุนในต่างประเทศเยอะนะคะ แต่ในบ้านเราก็มีเหมือนกัน
ใช่
แต่เป็นการใช้ option แบบที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ย คือบอกว่าเป็นระดับ basic จุดเริ่มต้นนะคะ เขาก็มีโปรเจกต์มีโครงการที่ทำให้เราใช้
อืม
option ได้แบบเริ่มต้นแบบปลอดภัยใช้แบบง่ายๆ
อืม ครับ ก็แน่นอนคือเมื่อกี้เราพูดถึงความเสี่ยงขาลงเนอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือว่าความผันผวนตลาดสูงเนี่ย ถ้ากีตาร์บอกว่าเราถือหุ้นเหมือนเดิมเลย สี่ห้า ตัว เราไม่อยากขายแต่เราคิดว่าตลาดจะลงทำไงได้ นอกจากไปซื้อตัวกองทุน inverse นะครับ ทั้ง สอง ไอ แล้วก็ หนึ่ง ไอ เนี่ย เราก็สามารถซื้อ put option ตัว set index ไว้ได้เหมือนกันนะครับ โดยการซื้อ put option เนี่ย แน่นอนว่าข้อดีนะครับกีตาร์คือเราสามารถปัน budget เราได้นะครับ อย่างเช่นกีตาร์บอกว่าเฮ้ยอยากจะ hedge port เนี่ยด้วยเงิน สองพัน บาท กีตาร์ก็สามารถเลือกใช้เงิน สองพัน บาทเนี่ยไปซื้อ put option contract ของ set ได้ ซึ่งถ้าเกิดในเวลา contract ที่เขามีอยู่เนี่ยตลาดมันลงจริงเนี่ยกีตาร์ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาจาก สองพัน นั้นเหมือนไปซื้อประกันไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ที่ผมบอกเลยพอมันเป็น future เนี่ย สองพัน บาทนั้นมันจะยิวออกมาเป็นเป็น เงินเท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะ protect port เราเพียงพอไหม อันนี้เป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องไปศึกษานิดนึงว่าเพียงพอหรือเปล่า เพราะมันอาจจะไม่ได้ฟิตกันง่ายเหมือนกับ หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง บาทของตัว อี ที เอฟ เมื่อกี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอซื้อเป็น option เนี่ยมีประกันมันก็จะมีมิติของเวลาเหมือนเราซื้อประกันรถยนต์ซื้อประกันสุขภาพก็จะมีแบบเอ้ยหมดเขตสิ้นปีนี้นะหมดเขตเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
ตัว option Wizard นี่นะครับ
ค่ะ
กดซื้อประกันได้ง่ายนะครับ แต่ว่าก็จะมีวันหมดอายุก็ต้องดูแล้วกันว่า สองพัน บาทที่คุณอยากซื้อประกันเนี่ยมันหมดอายุเมื่อไหร่ใช้ถึงเมื่อไหร่เนี่ยก็ลองศึกษาแล้วดูกัน แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ไม่ได้ยากเลยนะครับกีตาร์คือทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทำออกมาให้หน้าจอหรือรูปแบบทั้งหมดเนี่ยมันดูง่ายนะครับ ในขา put option ก็คล้ายที่กีตาร์พูดเลยเรา hedge port ได้ถ้ามีพอร์ตนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีพอร์ตแต่ว่าเชื่อว่าตลาดจะเป็นขาลงนะครับ อันนี้เราก็สามารถไปซื้อ put option เพื่อเก็งกำไรได้เหมือนกันนะครับได้ทั้ง สอง วิธีเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเลยถ้าคุณไม่ได้ทำเพื่อ hedge เนี่ยก็ดูความเสี่ยงให้ดีนะครับ
นี่ก็เป็นตัว Option Wizard นะคะ ที่ตลาดทรัพย์เขามีออกมาให้ได้ใช้ได้ศึกษาเรียนรู้
ซึ่งมีทั้งสองขานะครับเมื่อกี้เราพูดถึงขา
ค่ะ
put ไปแล้วนะครับตลาดขาลง
ค่ะ
แต่ถ้าราคาขึ้นเนี่ยอย่างที่กีตาร์บอกเฮ้ยถ้ารู้สึกอยากจะ participate ว่าจะมี election rally เนี่ยเมื่อกี้นอกจากจะเลยไปซื้อกองทุนอ่า สอง เอ็กซ์ นะครับที่อ่าเพิ่ม upside ได้ สอง เท่าเนี่ยเราก็ซื้อ call option เก็งกำไรได้เหมือนกันนะครับซึ่งส่วนตัวนะผมผมมองว่าใครเป็นนักลงทุนเริ่มต้นจริงๆเนี่ยที่อยากจะเก็งกำไรกับตลาดขาขึ้นเนี่ยนะครับผมมองว่าซื้อ option ขา call เนี่ยดีกว่านะครับอันนี้ผมจะอธิบายเหตุผลว่าทำไม เพราะว่า กองทุนเวลาเราจะมองว่าตลาดแล้วเราอยากจะเก็งกำไรครับเมื่อกี้เราบอกว่าตัวกองทุนขาขึ้นที่เรา double exposure นะคือคูณ สอง เท่าเนี่ยผมมีความเป็นห่วงมากเลยว่าถ้าใครที่อยากเก็งกำไรขาขึ้นเนี่ยซื้อกองทุนเป็น แอล เอ็น ไอ อี ที เอฟ สอง เอ็กซ์ ไปเนี่ยถ้าตลาดเกิดไม่ได้ขึ้นตามที่เขาคิด แล้วเกิดเป็นลงด้วยเนี่ยเขาจะขาดทุนไปมากขึ้นเรื่อยๆเป็น สอง เท่าของกองนะครับแล้วนักลงทุนมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับคือพอเจอขาดทุนเนี่ยเราจะไม่ค่อยชอบ cut loss นะครับนี่คือนักลงทุนใหม่จริงๆนะอันนี้เป็นเป็น common เลยที่อยากให้ทุกคนต้องต้องฝึกวิเคราะห์แล้วก็ทั้งตลาดและจิตใจตัวเองด้วยนะครับแต่ผมห่วงว่ามือใหม่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปใช้เงินสมมติ สองพัน บาท แล้วคุณไปซื้อกับกองทุนนี้แล้วมุมมองไม่ได้ตรงจริงเงี้ยมันอาจจะค่อยๆ กัด inverse คูณ สอง เท่าไปเรื่อยนะครับในตลาดขาลงนะครับแต่ว่าใน option เนี่ยผมว่าจาก participate ขาขึ้นจริงๆเนี่ยคุณสามารถไปซื้อ option ที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วมี duration ที่ชัดเจนมี contract ว่ามีประกันที่ชัดเจนว่าเนี่ยมัน สาม เดือนนี้ สอง อาทิตย์อะไรก็ตามเนี่ยแล้วคุณลงเงิน สองพัน บาทไปเนี่ยคุณพร้อมแล้วที่จะเสียตรงนี้ max loss ที่ สองพัน อันนี้มันคือ คุณทำคุณทำความเข้าใจกับทุกอย่างไปแล้ว แล้วคุณก็ เก็งกำไรในจุดนี้ พอขาขึ้นนะครับ คุณก็จะได้มาเต็มๆนะครับ ขาลงคุณทำใจปิดความเสี่ยงแล้วคุณไม่เสียมากกว่านี้ แต่ แอล เอ็น ไอ ผมห่วงเพราะว่า amount ที่มันลงเป็นกองทุนเนี่ยมันกดคุณไปลงใหญ่ที่คุณคิด loss มันอาจจะไป ถึง the full amount ได้ครับ อันนี้ก็เป็นจุดผมว่าเป็นจุดที่น่าระวังนะครับ แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์เองก็มีเครื่องมือที่เหมาะสมกับทั้งการ
ค่ะ
ลงทุนทั้งสองแบบอยู่แล้วตรงนี้
ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวใหม่ล่าสุดออกมาด้วยนะคะ ที่เป็นตัวของ ยู เอส ดี
อืม
Option นะคะ ตัวนี้ก็จะเข้ามาเหมือนกับเป็นประกันในสำหรับคนที่อาจจะทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับค่าเงินบาทแล้วก็
ครับ
ยู เอส ดี ด้วย
ตรงนี้ดีมากเลยครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนที่มีความเสี่ยง exposure กับ
ค่ะ
ยู เอส ดี ไทยบาทไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน หรือคนที่ทำธุรกิจ import export ใช่ไหมครับก็จะมีความกังวลว่าค่าเงินบาทจะขึ้นลงตลอดเวลาอย่างไร
ค่ะ
แล้วผมบอกเลยมันไม่ต่างกับคนที่ซื้อขายหุ้นเลยกีตาร์ที่ว่า เหมือนเราเหมือนเราขึ้นเวทีตลอดอะเอ้ยหุ้นตัวนี้ซื้อหรือขายเนอะบางทีมันไม่สามารถตอบได้ด้วยมิติเดียวว่า เอ๊ะต้องซื้อหรือขายอย่างที่ผมบอก ผมก็ขาย option เอา ผมก็ซื้อประกันเอา วันนี้การที่เรามีเครื่องมือ ยู เอส ดี ไทยบาท option เนี่ยมันทำให้นักลงทุนหุ้นนอกที่รอแลกเงิน หรือแลกหรือจะซื้อเงินกลับมาเนี่ยหรือผู้ทำธุรกิจ import export เนี่ยไม่ต้องเลือกต่อไปแล้วว่าวันนี้จะซื้อหรือขายดี แต่กลับใช้ option เข้ามา
ค่ะ
ประกอบให้ฟิตความเสี่ยงกับ portfolio ที่เขามีก็ได้นะครับ ทางเลือกเนี่ยมันเปิดมากขึ้นอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะคุณเป็นคนซื้อขายซื้อหรือขายเงินบาทตรงนี้
ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีหลายเครื่องมือมากเลยเนาะที่จะทำให้นักลงทุนนั้นปกป้องความเสี่ยงได้นะคะ
อืม
จากความผันผวนที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีปีนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าความผันผวนนี้ก็อาจจะมีต่อๆไปในอนาคต คือตลาดเนี่ยก็ไม่จริงๆตลาดไม่เคยว่างเว้นจากความผันผวนนะ
ใช่ ครับ ขอบคุณตลาดหลักทรัพย์ที่ทำเครื่องมือแต่ว่าต้องออกมาเรื่อยๆครับกีตาร์ครับ เราตลาดยิ่งผันผวนที่เราบอกเนี่ยวันนี้
ค่ะ
ต่างชาติเขามีการ leverage กันเยอะนะครับ มีการใช้เครื่องมือเหล่านี้กันเยอะเนี่ยยิ่งทำให้ตลาดผันผวน ผมบอกกีตาร์เลยว่าถ้ามันไม่มีเครื่องมือ
อืม
leverage เหล่านี้ในตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือ NASDAQ อะเราไม่เห็นหรอกว่าตลาด
ค่ะ
Liberation Day จะลบ ยี่สิบ แล้วค่อยมาบวก สี่สิบ แต่วันนี้การเก็งกำไรของเมืองนอกอะมันยิ่งสูงขึ้นขนาดนี้นักลงทุนไทยเลยต้องการเครื่องมือต่างๆ
ค่ะ
มาประกันความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง เอฟ เอ็กซ์ ในฝั่งของ
ค่ะ
ดัชนีเนี่ยเพราะฉะนั้นขอบคุณตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็มาเปิดมาเรื่อยๆเลยให้นักลงทุนเนี่ยได้มีเครื่องมือให้ใช้มากขึ้นตรงนี้นะครับมีทางเลือกมากขึ้น